سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรัก ความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องนะครับที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้นะครับกับผมอุสมาน คุณแอบนะฮะได้มีโอกาสนะฮะมาเยี่ยมเยียนมัสยิดฮารูนแห่งนี้นะฮะจะ มีการจัดงานมัสยิดนะฮะในวันที่ 12 และ 13 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับวันนี้นะฮะเราได้นะครับมีโอกาสมาเยี่ยมเยียนมัสยิดฮารูนนะฮะซึ่งอยู่ตำบลอ่าวน้อยนะฮะอำเภอเมืองนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับขณะนี้นะครับผมอยู่กับท่านอิหม่ามนะครับกอเซมมะลีลีและก็ท่านอาจารย์ฮาริสนะครับซึ่งวันนี้ท่านอาจารย์ฮาริสนะฮะได้นำเด็กนักเรียนฮาฟิซกุรอานนั้นมา เยี่ยมเยียนมัสยิดฮารูนด้วยนะฮะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านอิหม่ามกอเซ็มมะลีลีนะครับที่ว่าให้พวกผมได้มา เยี่ยมเยียนมัสยิดนะครับแล้วก็มาพักแรม1วันนะครับ ก็ยะซากัลลอฮ์ครับทั้ง สถานที่แล้วก็ตัวอิหม่ามเองนะครับยะซากัลลอฮ์ครับ ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์ ครับก็วันนี้นะครับ ได้รับเกียรตินะครับคุณศักดิ์ชัยอุ่นแอ
ครับผม
นะครับในวันนี้ ได้มีโอกาสนะครับได้มาแวะมาเยี่ยมเยียน มัสยิดฮารูน หมู่ 14 บ้านทุ่งยาวจังหวัดประจวบ
ครับ
คีรีขันธ์ครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับก็อย่างน้อยนะครับวันนี้ก็มีนักเรียน
ครับ
จากโรงเรียนฮาฟิซนะครับจากมัสยิดดารุลอาบิดีนซอย
ครับ
2นะครับได้มาแวะ มาเยี่ยมเยียนครับมาพักแรมกันที่นี่
ฮะ
1วันเศษๆ
ครับ
แล้วก็ ข้างซ้ายผมนะครับก็
ครับ
อยู่ติดกับผมเนี่ยคือท่าน มาลานา
ฮะ
ฮาริสนะครับก็ได้พานักเรียนมาทั้งหมด30กว่าท่าน
ครับ ครับ
นะครับก็เดี๋ยว ก็จะได้กลับไป โรงเรียนต่อ
ครับ
นะครับก็นะครับวันที่12 13นะครับสิงหา
ครับ
คมนี้นะครับมัสยิดฮารูนจะจัดงานรวมพลัง
ครับ
สู่มัสยิดฮารูนทุ่งยาว นะครับก็วัตถุประสงค์ นะครับก็เพื่อที่จะหารายได้
ครับ
นะครับมาต่อเติม
ฮะ
หรือมาใช้ในกิจกรรมในมัสยิด
ครับ
นะครับแล้วก็ อันดับหนึ่งก็คือเรื่อง จัดงานแล้วก็เพื่อที่จะเอามาใช้หนี้สินที่ยังค้างอยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท
ครับ
นะครับผมก็ต้องขอบคุณกับพี่น้อง ทุกๆจังหวัดนะครับแต่ละครั้งที่มัสยิดฮารูนได้จัดงานการกุศลเนี่ยแต่ละปี นะครับก็มีพี่น้อง ทุกๆจังหวัดนะครับได้เดินทางทั้งรถบัส รถตู้นะครับ ทั้งหมดนะครับมาอยู่ในงานของมัสยิดฮารูนเนี่ยไม่เกินประมาณ 2,000 กว่าคน นะครับแล้วก็ในครั้งนี้นะครับ ปีนี้นะครับ ทุกทีมัสยิดฮารูนจะจัดแค่วันเดียว นะครับก็ปีนี้อินชาอัลลอฮ์เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่
ครับ
เป็นครั้งที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ มัสยิดฮารูน ได้จัด2 วัน
ครับ
นะครับก็ขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
นะครับขอให้พี่น้องทุกๆจังหวัด นะครับได้เดินทางมาร่วม บริจาค เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับให้กับมัสยิดฮารูน
นะครับเพื่อที่จะได้สร้างนะครับให้มัสยิดนั้นได้สมบูรณ์แบบปรับปรุงนะครับในส่วนที่ยังไม่ได้ทำนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านอิหม่ามนะครับกอเซมมะลีลีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม
Ya Allah.